มันเป็นเทือกเขาของพนมดงรักนะครับ หน้าผาสูงเนี่ยอยู่ฝั่งเขมรคือเขมรขึ้นมาเนี่ยมันต้องไต่ขึ้นนะครับ
ครับ
ของเราเนี่ยเดินขึ้นไปได้ขับรถนี่ขึ้นไปสบายๆเลยเขมรมันยึดเนินสำคัญสำคัญไว้หมดนะครับตั้งแต่ภูมะเขือนะครับเนิน500ไอ้ตัวเลขนี่คือความสูงของมันนะครับ
ครับ
ภูมะเขือเนี่ย520กว่านะครับ
อืม
ตรงช่องอานม้านี่มันมี2เนินเนิน677กับเนิน500ถามว่าถ้ากองทัพเขาไม่เตรียมพร้อมเนี่ยนะครับไม่มีทางเลยครับที่จะยึด เนินเหล่านี้คืนมาได้นะครับหรืออย่างเนิน350ที่อยู่หลังปราสาทตาควาย
ตะควาย
หลังจากที่เราโดนยึดไปนะครับเพราะว่าเขาทำบังเกอร์กองทัพเนี่ยรู้มาตลอดว่าตลอดช่วงที่เขมรมันยึดเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศเป็นสนามรบอย่างไรขุดคูเลตอย่างไรทำบังเกอร์อย่างแข็งแรงระเบิดทิ้งเอาไม่ลงแต่ด้วยศักยภาพของทหารไทยเนี่ยครับทหารราบนะครับทหารปืนใหญ่ จากทางกองทัพอากาศ F-16 นะครับกริพเพนที่ช่วยประสานทิ้งระเบิดมีตชด.มีทหารพรานเที่ยวนี้ผมว่ามันเห็นบูรณาการ
ครับ
คำว่าบูรณาการบางทีฟังแล้วมัน ไม่ค่อยลื่นไหลเลยแต่เที่ยวนี้คำว่าบูรณาการเนี่ยมันชัดเจนมาก
ฮะ
ทุกเหล่าทัพครับมีคุณูปการในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเราสามารถยึดมาได้หมดนะครับตอนตะลุมบอลกันรอบล่าสุดเนี่ยครับเราต้องรอจนกว่าเรายึดตาควายนะครับยึดตาควายได้ยังไม่พอนะครับ เราต้องยึด350 เพราะถ้ายึด350ไม่ได้เนี่ยตาควายไม่เหลือเพราะ350เป็นเนินที่สูงประมาณ350ตาควายนี่ประมาณ300ถ้าเรายึดตาควายไม่ได้ยึดเนิน350ไม่ได้เนี่ยครับมันก็ยังยิงถล่มใส่ที่ตาควายตอนนี้ตลอดแนว
ครับ
เกลี้ยงหมดครับและนี่เป็นผลครับที่ว่าทำไมตอนนี้เขมรเนี่ยมันพลาดหนักเลยครับ